But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just.
สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ กับลูกกระต่ายกำพร้าคอกนี้นะคะ หกตัว จริงๆแล้วเนี่ยน้องคลอดออกมา แปด ตัวนะคะ แต่ว่าโดนมดกัดตายไปสองตัวค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือนี่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไปถึงวันไหนนะ เพราะว่าคุณแม่เขาก็ไม่เลี้ยงเราด้วยนะคะ เพราะนั้นเราก็ต้องมาเลี้ยงเองค่ะ ดูแลน้องนะคะ วันนี้ก็จะมาให้นมน้องเหมือนเดิมค่ะ นะ โดยวันนี้ใช้สลิงนะคะในการดูดนมขึ้นมานะคะ ซึ่งนมที่ใช้ก็คือนมแพะนะคะ นี่เอามาหยดเข้าปากแบบนี้เลยนะคะ น้องเพิ่งตัวเล็กๆแดงๆนะคะ ขนก็ยังสั้นอยู่นะคะ ยังไม่มีขนปกคลุมร่างกายนะคะ จับน้องล็อกคอล็อกมือไว้แบบนี้นะคะ ด้วยความเบามือ แล้วก็หยดลงไปเลยค่ะ นะคะ ค่อยๆให้เขาดื่ม ซึ่งถ้าปกติเนี่ยเขากินนมแม่เขาเนี่ยเขาก็จะแบบว่าดูดจากเต้าได้นะคะ แต่ว่าอันนี้อุปกรณ์ของเราค่อนข้างจะแข็งนะคะ เราไม่สามารถยัดเข้าไปในปากแล้วให้น้องดูดได้นะคะ นี่ ให้น้องค่อยๆกินแบบนี้นะคะ ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยแหละทุกคน เพราะว่า เอ่อ กว่าจะอิ่มนะคะ ถ้ากินไม่อิ่มก็เดี๋ยวพัฒนาการก็ช้าอีกนะคะ เราเคยเลี้ยงนะคะ คลอดมาแปดตัวแล้วแม่เขาไม่เลี้ยงเนี่ย เราเลี้ยงแล้วมันก็รอดห้าตัวนะคะ ชุดก่อนนู่นนะคะ แต่ว่าชุดนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเหลือรอดเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใครที่เลี้ยงกระต่ายเหมือนกันนะคะ มีอะไรอยากจะแนะนำก็แนะนำได้นะคะ ฟาร์มเรานี่อาศัยประสบการณ์นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มีเชิงวิชาการอะไรมากมายนะคะเนี่ยค่ะ นมที่ให้ก็จะเป็นนมจืดนะคะ นมแพะรสจืด ซึ่งว่าจะลองเอานมรสหวานให้เขากินซะหน่อยนะคะ เผื่อเขาจะอ้วนไวโตเร็วนะคะ ในขณะที่ให้นมนะคะ เราก็เช็ดไปด้วยนะคะ กลัวน้องหนาว แล้วก็ให้มันใกล้เคียงธรรมชาติของคุณแม่เขานะคะ ที่คุณแม่เขาเนี่ยก็จะเลียลูกอยู่สม่ำเสมอนะคะ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเอ่ยนะคะ ทำให้ท้องไม่อืดด้วยนะคะพอน้องกินอิ่มแล้วน้องก็ปัสสาวะออกมานะคะ เป็นน้ำสีเหลืองอ่อนๆนะคะ สีชาๆนะ บางตัวอึออกมาก็มีเป็นก้อนดำๆเล็กๆนะคะ เราก็ทำความสะอาดน้องประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้นมน้องทุกๆตัวนะคะ กินให้อิ่มไปเลยนะคะ ก็ดูแลกันไปแบบนี้นะคะ มาลุ้นช่วยกันค่ะทุกคนว่ามันจะรอดได้สักกี่วันแล้วก็เจริญเติบโตได้ไหมนะคะ ต้องดูแลกันไปแบบนี้นะคะ เอาเอาเอาหก สักเดือนหนึ่งนะคะ หรือว่า สี่สิบ วันก็ได้นะคะ ซึ่งทยอยคลอดออกมาหลายคอกนะคะทุกคน ทยอยคลอดออกมาหลายคอกก็ไม่รู้ว่า ถ้าต้องดูแลทุกคอกนี้เราจะดูแลกันไหวไหมนะคะ วันๆแทบ แทบไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วนะคะ ศัตรูที่สำคัญนะของน้องนะ ก็จะเป็นพวกแมลงค่ะ พวกมดนะคะ อันนั้นช็อคขีดมดนี่ก็คือแบบว่าห้าม ห้ามขาดเลยนะคะ แล้วก็อย่าให้ใกล้ตัวน้องด้วยนะคะ ถ้าอยู่ช็อตขีดมดเนี่ยใกล้ตัวน้อง น้องก็ได้รับอันตรายอาจถึงแก่ชีวิตได้นะคะ เนาะ นี่ตัวเล็กๆอ่อนๆ เพียงแค่นี้เองนะคะ อืม น่ารัก ตัวเล็กๆค่ะ แล้วก็จะเช็ดท้องประมาณนี้นะคะ อันนี้เปียกไปหน่อย เช็ดอวัยวะเพศน้อง ซึ่งตอนนี้เรายังดูไม่ออกนะทุกคน ทุกคนดูออกหรือยังว่ามันเป็นเพศอะไร เราดูแล้วเราก็ยังแยกเพศไม่ได้ ต้องให้เขาโตกว่านี้หน่อยค่ะ ถ้าโตเราแยกได้นะคะ แต่ถ้าตัวเด็กเท่านี้เรายังแยกไม่ออกเลย อ่า ป้อนเสร็จไปหนึ่งตัว เดี๋ยวเราก็จะป้อนแบบนี้ทุกๆตัวนะคะ ป้อนเสร็จก็ อ่า เช็ดหน่อย ให้เหมือนแม่เขาเลียนะคะ แล้วก็เอาน้องลงไว้ที่ผ้าห่มเขาก็จะดุกดิกดุกดิกซุกไซนะคะ หาที่อบอุ่น นะ กอดเกย ตัวต่อไปค่ะทุกคน มา ล็อกคอไว้แล้วก็หยดนมลงไปแบบนี้ค่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ น้องรอดหรือไม่รอดยังไง เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนกำลังสนใจอยากจะเลี้ยงกระต่ายนะคะ เอาไว้ดูสวยงามนะ ซื้อกระต่ายมาคู่หนึ่ง เลี้ยงไปเลี้ยงมาถึงวันที่น้องต้องตั้งท้องต้องคลอดลูกนะคะ อยากจะดูไว้ก็ยินดีเลยนะคะ หรือว่าใครเลี้ยงเป็นอาชีพเลยก็มีอะไรจะแนะนำส่งเสริมได้ก็แนะนำมาค่ะ เราก็เลี้ยงนานค่ะ แต่ว่าควบคุมปริมาณไม่ให้เยอะนะคะ พอเยอะแล้วก็ขายออกไปเหลือไว้แค่ไม่กี่ตัวนะคะ เพราะว่า เอ่อ แรกๆเนี่ยเราไม่ได้จะทำถึงขั้นเป็นธุรกิจนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดี
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you Fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.